เซลล์ให้ถ่ายหน้าบัตรกับเบอร์โทรแบบนี้จะโดนแท็กซิ่งหรือเปล่า ต้องบอกครับว่าเรื่องการถ่ายหน้าบัตรไปมันมีได้หลายกรณี ถ้าเป็นเคสอย่างของพี่นันนะ ที่พี่นันต้องการหน้าบัตรประชาชนลูกค้ามาเนี่ยจะเป็นเคสในกรณีที่ลูกค้าเคยจัดไฟแนนซ์มาแล้ว สมมุติเคยจัดไฟแนนซ์ที่กรุงศรีมาแล้ว แล้วไม่รู้ว่าผลเนี่ยของเต็นท์นู้นเนี่ยมันเป็นยังไงมันผ่านหรือเปล่าเซลล์เงียบไป แบบเนี้ยพี่นันจะขอเบอร์โทรมา เอามาให้ทางเจ้าหน้าที่ที่พี่นันรู้จักช่วยเช็คให้หน่อยว่าในระบบเนี่ยมันติดอะไรอยู่แล้วไฟแนนซ์เนี่ยมันจะจบไหมสอบถามข้อมูลมาให้นะครับ แล้วก็จะตอบกลับไปว่าผ่านหรือไม่ผ่านหรือติดตรงไหนก็จะแนะนำกันไป แต่มีหลายกรณีนะครับว่าบางที่นะต้องบอกอย่างนี้ว่าบางที่อาจจะเอาไปเช็คเครดิตบูโรอาจจะทำได้นะครับ พี่นันไม่ได้ confirm นะ เคยได้ยินมาว่าอาจจะเอาไปลงทะเบียนในแอปโกกรุงศรีเองเลยยังไงก็ระวังกันด้วยในเรื่องของการไปเซ็นไฟแนนซ์ไม่รู้ไม่มั่นใจเรื่องเครดิต ก็ให้เขาไปเซ็นมั่วซั่ว ไปจิ้มบัตรของเรามั่วซั่ว อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ แค่เป็นห่วงเรื่องของแทนที่จะหาทางออกในการซื้อรถได้ง่ายขึ้นกับยากขึ้น รอนานขึ้น เสียเงิน เสียเวลา เสียความรู้สึก